เป็นเกมที่ทดสอบความรู้
อืม
ของคุณว่าคุณรู้จักสัตว์ต่างๆมากแค่ไหน
อืม
นี่คือภาพของผิวสัตว์นี่
ถ้ามามันก็ต้องตัวเหี้ยเนี่ย
<laughs> อ้าวตอบแล้วก็ถูกเลยแล้วกัน
เออใช่ป่ะเออ
เฮ้ย
ตัวนี้
ตัวนี้คุณอธิบายหน่อยไหมมันชื่ออะไร
รู้ยังชื่อมันอะ ตัวนี้ก็คือก็ตัวตัวตัวเฮ่ปกติเลยนั่นแหละอืมจริงตัวตัวเฮ่มันจะมีหลายชนิดมากนะมันจะมีตัวที่อยู่บนต้นไม้อยู่บนบกอยู่แบบ
ตัวเหี้ยปกติ อย่างนี้เขาอยู่ที่ไหน
นี่อยู่อยู่บกต้นไม้ก็มีบ้างแต่ไม่ค่อยอยู่จะอยู่ตามอันนี้เราจะเห็นเยอะตามคงตามคลองแล้วเนี่ย
สังเกตจากอะไรทำไมคุณถึงดูรู้เลยว่า
ลายมันเลยลายมันนี่แหละ
อ๋อ
อืม
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยลายแบบนี้คืออยู่อยู่บก
มันมันมีหลายลาย <laughs> เออ
งั้นเราข้ามเรื่องไอ้ตัวนี้ไปอ่ายังมียังมีตัวอื่นอีกยังมีตัวอื่นอีกตัวนี้ปั๊บ
ข้ามข้ามตัวนี้ไปก่อนอ่า อันนี้ไม่ต้องถามผมหรอก
คืออะไร
ถามใครก็ได้
อ่ะถามใครก็ได้ถามใครก็ได้ว่าเป็นตัวอะไร
เออ โ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยีราฟชัดๆเออ
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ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 คุณคิดว่าเป็นอะไรอ่ะคุณคิดว่าเป็นอะไรคุณคิดว่าเป็นอะไรอ่ะ
เออ ถ้ามัน
อ่ะอ่ะปั๊บ
เอาเว้ย
ตอบมาสิว่าเป็นตัวอะไรตอบมา
ผมว่ามันไม่ใช่ม้าลายแล้วแหละเออ
คุณตอบว่ายีราฟ
ไม่ใช่ดิ
คุณตอบว่าอะไร
ก็คือตอนแรกก็คิดม้าลายนี่แหละแต่พอคนไปเห็นเฉลยแล้วขำอะไรกันนะ
เออ นะ
เออเอายังเอาม้าลายไว้ก่อน
มันคือสิงโต
โอ้เอาจริงเนี่ยตัวเนี้ยผมยังไม่ได้ศึกษามันมา
ครับเห็นชอบสัตว์แปลกๆเห็นชอบสัตว์แปลกๆ
มันผสมกับม้าลายเหรอ
มันมีช่วงที่ตอนแรกตอนแรกสิงโตมันจะกินม้าลายแต่ว่าตอนนั้นมันมันไม่หิว
เออ เออ แป๊บแป๊บดูบ้างหน่อย
มันก็เริ่มเปลี่ยนทางนิดหน่อย
มันมันร้องยังไงอ่ะอ้าวอย่าเพิ่งข้ามดิสิงโตมันร้องไงพี่
สิงโตมันร้องน่าจะเป็นแบบว้าวไงป่ะ
แล้วม้าลายอ่ะผสมกัน
เอาสองสอง
พอผสมปุ๊บ
เออสองปุ๊บก็เป็นสิงโตม้าลายอ่าโอ้โหตัวนี้ตัวนี้เฮี้ยมากจริงตัวนี้เฮี้ยมากจริง
โอเค เอาดิ
อ่ะเอาละเอาละให้ทายอยากได้ช้อยไหมว่ามันคืออะไร
เออ อยากได้นิดหน่อยก็เห็นตั้งแต่สิงโตผสมม้าลายแล้ว
อ่ะ กระรอก
หัวเป็นกระรอกแน่ๆ
อ่ะหัวเป็นกระรอกแน่ๆอ่า
อ่ะไม่ก็ไม่ก็ตัวเป็นกระรอก
อ่ะ
อืม
กับจิ้งจก
คืออะไรวะไม่คือพอเห็นเมื่อกี้ผมก็คิดภาพเลยไงผมเป็นคนหัวไวแต่ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันผมก็พยายามคิดเฮ้ยผมคิดออกมาเป็นสี่ภาพกระรอกหัวเป็นจิ้งจกจิ้งจกหัวเป็นกระรอก
อืม ใช่
หัวโผล่มาจากตูดคือแบบอ่ะ
อ่ะลองดูลองทายดู
เท้าเนี่ยมีแต่กระรอกกระแตกะทิกระเลนกระรอกแต่ว่าไม่น่าใช่แล้วแหละ
อ่า ใช่มันคือลิง ลิงตัวนี้ร้องว่าเจ๊กเจ๊กเจ๊กส่วนกระรอกร้องอ๋อ
ผสมออกมา
เออสองคนโอ้ยน้อง โอ้ยไม่รู้กูจะเล่นยังไงแล้ว
เออ เอาไว้เจอที่ไหนบอกผมจะไปทำสารคดีเออ
น่าสนใจอันนี้โอ้โหทีมงานทำมาอย่างดี
คิดไม่ถึงจริง
คิดไม่ถึงใช่
คิดไม่ถึงว่าใครจะไปแบบรีทัชคอ คอกระรอกผสมกับลิงออกมาได้
ใช่ อันนี้เป็นรายการแบบว่าทางวิทยาศาสตร์ความรู้
โอเค ผมจะจำไว้แล้วก็ไม่ให้หลานมา
อีกสองภาพอีกสองภาพอันนี้คืออะไร
มันต้องแปลกไปแล้วแหละในเมื่อมันคือตุ๊กแกเราต้องปรับเปลี่ยนไหม
ไป
เมื่อกี้คือกระลิงฮะ
ใช่อ่า อ่า
มันจะมีตุ๊กอะไรได้บ้างอะ
ตุ๊กกี้
แต่ผมยังเชื่อว่าคำแรกยังเป็นยังเป็นยังเป็นคำแรกยังเป็นตุ๊กอยู่ไหม
เป็นตุ๊กอยู่
อืมมันผสมกันอะไรได้บ้างวะกำลังคิดอยู่ อ่า
เอาละครับคิดมาแล้วนะครับผมผมทำเป็นพิธีกรเฉยๆเป็นเดียว
อ่าครับผม
เอาละครับตอบไปแล้วนะครับ
ครับผมจาก
วิเคราะห์เลยนะครับ
จากวิธีจากที่ผมดูนะครับผมก็จากภาพที่ผ่านผ่านมาในรายการนี้แล้วก็คือในเมื่ออันนี้หัวมันเป็นตุ๊กแกจากภาพเมื่อกี้เราเห็นเป็นตัวก่อน
อ่า ใช่
ซึ่งหัวไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
ภาพนี้ยังต้องเป็นหัวของตุ๊กแกอยู่
มีสิทธิ์
โอเคตุ๊กแกถ้าผสมถ้าถ้าขนาดนี้แล้วก็อาจจะผสมกับหมาได้
เป็น
ตุ๊กหมา ตุ๊กหมา
เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะตอบตอบมาแล้วนะครับนั่นคือ ตู้หมา
ตุ๊กหมา
คือตุ๊กแกจ้ะ
เอออย่าอย่านู่นตุ๊กตุ๊กมาจากไหน ทีหลังอย่าช่วยผมไป เออ
อันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย
เฮ้ย
หัวดีเหี้ยมากจริง อันนี้เหี้ยมากจริง อันนี้เหี้ยมากจริง
แม่งคิดออกแต่ภาพเอ็กซเรย์ปอด โห
ลองดูลองเดามั่วๆเอาไม่ใช่อะไรอยากเฉลยละ
อ่ะ น่าเป็นช่วงแผงคอมัน
อืม
ถ้าดูแล้วเป็นแผงคอมัน
แผงคอของมัน อธิบาย texture ของผิวแผงคอของอะไร
texture ของผิวคือมีรูขุมขน
อ่า
แล้วก็มีตรงนี้เป็นเส้นหลอดลม
ครับผม
ไก่
ไก่ เชี่ย ใกล้เคียงมากเลยแต่คำตอบที่ถูกต้องคือเป็ด
แป๊บแป๊บก่อนเป็ดอะไรไม่ไร เป็ดต้มแล้วด้วยโอ้โห
ขอบคุณวีอิงสนับสนุนเกมดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ
ไหนขอดูหน่อย
Katanyu Tonight.